กับสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาส้มซ่อง สาว แพง สบายดี พี่น้องชาวลาวเราเองเนาะแล้วก็พี่น้องอยู่ฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศ ป้ายขายปลานิลเพิ่นสำเร็จแล้วพี่น้อง ขายปลานิลสด แล้วก็เบอร์โทรเนาะ อีหลาไปยังโลกอันน่ะ อ้าวแล่นกลับคืนเลยอีหลา ไปนำหาอยู่หน้าผู้พี่น้อง ผัดว่าบ่เห็น วิได้ยังอันน่ะสบายดีก็ลูก ว่างก่อน โอ้ยคือมุมแต่ลูกบ่อีนางไปใส่มา ป้าลูกไปหาอยู่สวนพุ่นน่ะ สิมาเอาปลาแบบบ่เห็นคนน้ำออกเมื่อหน้าแบบบ่เห็นอีก
สบายดีพ่อแม่พี่น้องไปตลาด
โทรมาก็บ่มีไผหับฮะ
ไปเบิ่งลูกขายปลา
โพนน่ะ
หากะมา
เป็นยังได้ขายดีบ่
เฮ็ดบดแห้ง
ใส่ใส่ขายดีบ่
ดีอยู่
เอ้า
ได้เฮ็ดบดแห้งนี่ดิ แนวมักผู้ขานี่ เดี๋ยวมักใส่แกงหน่อไม้
โอ้
ใส่หยัง
เฮ็ดบดแห้ง ได้แต่เฮ็ดบดแห้งนะมาไปตลาด
เท่านี้แหละ
กระดูกหมู
ก็ซื้อกระดูกหมูแน่
โอ้
มาแกงวะ
สิมาเอาปลา
เอาโลด
ใส่นอบ่นี่อีนางบ่ตัก
ตักโลดนะ
จะจักโล
ปลาน่ะหาเลยเอาเพิ่มอีกสี่นาง เอาเพิ่มอีกเดียวอันนางแพงมาจ่ายเงินตัว4 โลนะ <laughs> นางแพงยังบ่ทันอันแล้วอันเวียกเฮือน
เอาไปเนาะ
มันก็ยังอยู่10
โตที่ซื้อเพิ่มต่างหากตัว4 โลนี่โดย เดี๋ยวให้นางแพงมาจ่ายตัว4 โลนี่ โตหน่าจ่ายเท่าแพงจ่ายแล้วตัว5 โล
เอาอันนั้นลูกมาตัก
กระตองอ้ายเอาไปแล้วแม่
โอ้เพิ่นเอาถังไปอันน้ำได้เนาะ เอากระตาตักโลดอีนาง
ตานะ
บ่แล้วเอาอันกระตานั่นแหละกระตาสีเขียวหั่นแหละ
ตักปลากันเลย
ตักปลา
ก็คือกระตอง
<laughs>
เคยตักแต่กระตอง
สวิงน่ะนาง
บ่ได้
มีบ่สวิง เอาสวิงน่ะนี่นางสิถนัดกว่า
อันเฮาอันเอาแต่กระตองเลยเฮาเราตักบ่เป็นอันนี้
ป้าเมามาเอาปลาบ่าวแพงว่าเอาเมื่อเราเด้อป้าเมา5 กิโล
เมื่อเพิ่นว่า
แล้วก็ปลา4 กิโลสิไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
อันยันอันเอื้อยมาเอาปลา หวายว่าไปสั่นว่า นั่งเบิ่ง
ของแสดบอกเพิ่นแล้วว่าสิไปเอาปลาเด้อว่ะ เพิ่นถามว่าเอื้อยไปไสบ่เพิ่นว่ามื้อนี้ อันสิอันนั้นสิเฮ็ดลงทานอยู่วัดว่าข้าวปุ้นมื้อนี้นะ เฮ็ดข้าวปุ้นแน่แล้วก็มีน้ำซ่าอันแม่น้องลิงลิงแน่ แล้วก็มีกับข้าวอันของบ่าวแพงแน่มื้อนี้นะ บวก3ได้พี่น้องมื้อนี้ <laughs> บวก3เนาะคือสิอิ่มอยู่ดอกอยู่วัด
แล้วก็สิลงคือกัน
แม่น อีนางลงเฮ็ดเวียกร่วมเนาะ
โดย
อีนางเพิ่นตักสวิงเพิ่นถนัดกว่า
เอาใส่เทละโตลูก
เอาใส่แม่เห็ดนั่นนี่นะแม่
เฮ็ดแนวนี้นะแม่เอาเฮ็ดบ่เป็น
นัดคือเขา
บ่
บ่ถนัดปานใด
มึงมันปักมือเด้อีนาง
น้อยแท้ถุงยางนี่ ถุงยางใหญ่กว่านี้บ่มีบ่ ข่อยว่ามันน้อยเอออ้ายเอาไปเนาะถุงยางใหญ่
แม่นแม่น สอนกัน กระสอบหน่วยหนึ่งเอื้อยบ่ทันเอามาหายตัวน้ำดีอยู่
บ่
อยู่เฮือนนะเอาเมื่อนะ
ใส่ยังวะที่เป็นถุงใหญ่
กระสอบมีบ่นั่งคันมีกระติดร่วมกัน9 โลโลด
แม่
มันจะง่าย บ่ต้องใส่ถุง อีนางยังบ่เคยพี่น้องเบิ่ง
เขาอันเขาเจ้ามาซื้อปลามีแต่ตักเอาเอง ไล่จับเพราะมันน่ะเอาตัวนี้เขาเจ้าว่าตัวนี้น้อยเอาแบบได้เนาะตักก็ได้กูได้มาตักเองกูได้มากกับมาตักเอาเอง
หัดตักเลยเฮ้ยให้มันเป็นเนาะ แม่นใส่กระสอบติดร่วมก็ได้มันจะง่าย
9 โลลูก
แม่นแม่น
สองลูกนะแม่
<coughs> ถอกโลดนั่ง
เป็นตา
คันสิหายง่ายดะสิถอกง่ายนะ มีขู่หรือกระซ้ำก็ได้ตักใส่แล้วโปะใส่ขู่นี่ทั้งนี่นั่ง นี่ละถอกวุ่นถอกวุ่นลงโลด นี่ อีนางตักได้แล้วมาถอกใส่ทั้งจังความทั้งลงกระสอบป่ะนี่ ของจับปลาบ่เป็นพี่น้องอย่ามันปากมือ อะฮะ หาวิธีเลย <laughs> วิธี <laughs> อีนางจับปลา
เป็นอยู่
เอามาก่อนอีนางได้ต้นหนึ่งก็เอา
เขา
ใส่ความลงทางไหนนางแม่น นั่นแหละ
เขาบอกว่าควัน
<laughs> ผู้นั่งผู้
ตายแต่ยามันเนาะ
บ่เป็นหยังปะตายบ่เป็นหยัง เอาที่ละโตก็ได้อีนางมันโตที่ละโต ยังบ่สำนานให้คันนั้นจับบ่เป็นมันก็ปากได้ปลานินค่ะ
อันนั้นอย่างมันเนาะ
แม่นแม่นขี้มันน่ะ
ไปตักไป เขามาชื่อหน่อยเขา เบิ่งเขา
น้องสาวจันขิดน้องติ๋วน้องติ๋ว
ไม่ง้อแล้วคันลูกนี้อ่ะ
จันขิดกับปากมือคือกันของอันเพิ่นก็ยังบ่ชำนาญเนาะ บ่คือเท่าเต้ยและเท่าเต้ยละคายมาเฮิงเติบแหละ
เกิดคายหึงเด้
มาแม่สิตักนี่ข้างนี่
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
ตัวน้อยแท้
มาใส่โลน้อยใหญ่ก็ใส่เพราะเพื่อสิฮอดเก้าโลนี่ผู้ดีเบิดนี่
น้อยบ่เป็นหยังนาง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังอีนาง
แม่เจ้าตักลองมึงดูแม่เจ้า เอาลองมึงดูจ้ะ
<laughs> โพดแม่บ้าน <laughs> แม่บ้าน
บ่เป่งน้ำออกบ่ได้ดอก แห้งบ่ได้แม่ แห้งบ่ได้เลย
เพิ่นตักแบบบังคับมันได้แห่งเต้นนี้แล้วเจ้าบ่ลุยๆเอา
แหงบ่ได้จักโตอีแม่
แห้งบ่ได้
โอ้ ยให้อีนางให้อีนางนั่นนี่มันไปพุ่นแหละ
มาแม่มา
ไปเบิดแล้ว
ไปเบิดแล้วเราอ่ะ
น่ะ ค่อยๆค่อยๆได้เพิ่นไปแห่ง
อีแม่แหงบ่ได้จักโตอ่ะ
แม่น
เราจะเปล่งหน้าของเด้กันเลย
บ่อ่างอัน FC เพิ่นคือสิแม่นเพิ่นอันเขาเจ้าอันเคยขายปลานะปะเขาเจ้าว่ามันอ่างใหญ่โพด ให้กั้นเครื่องกลางอีกจานให้มันเป็นสองอ่างว่าซั่น แม่น กั้นให้มันเป็นอันสองอ่างอยู่นำอันเดียวกันเพิ่นน่ะ
เขากั้นเครื่องกลางแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นให้กั้นเครื่องกลางอีกเพิ่นว่า ตักก็ง่ายเพิ่นว่า
มาสิเป่งน้ำออก
ตักก็ง่ายบัดนี้เวลาอันสมมุติว่ามันนอกมันยังเฮาก็แยกอันได้เด้นาง เพิ่นแนะนำมานะ แต่กาเวลาอากาศร้อนๆนี่ให้เอาน้ำแข็งลง
เออ
น้ำแข็งลงในน้ำนี่
โดย
มันจังสิเย็นๆแหละปลามันสิบ่ตาย
แม่ใส่กระสอบ <laughs> พวกตักได้
FC เพิ่นแนะนำมาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อคำแนะนำดีๆเนาะ กสิแม่นความเพิ่นบ่อยากเฮาไปเห็นอยู่อัน มุกดาหารน่ะก็อ่างบ่ได้ใหญ่ได้เขาเจ้าเฮ็ด ตักก็ง่ายๆ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เริ่มเฮ็ด ถ้าเฮาอันกั้นเป็นซองมันก็สิใส่ออกซี่สองอัน <laughs> ลอยจอบลอย
จบเลย
เออเอาใส่
คลิปนี้ก็เบิ่งอัน น้องอันตักปลาเนาะ
ยังอีกตัวหนึ่งผู้ดีโล
เบิ่งอันนั่งติ้วตักปลากับแม่
ผู้ดีเก่า
มือสมัคร <laughs> มือจำเป็นฮะก็เริ่มสำว่าฮัดเนาะ
ถ้าเจ้ามาซื้อนะถ้าว่า อันแม่ค้าจำเป็นเด้ออันนี้ค่ะว่า
<laughs>
เขาก็หัวเลยเขาก็
ต่อไปก็สิเป็นแม่ค้าอาชีพแล้วเนาะบ่ว่าแต่จำเป็นแล้วเนาะ ฝึกเรื่อยๆมันก็ชินแหละ
ก็สิ้นเนาะต้องฮักกันเริ่มฮักกันตักบ่อยากเป็นปานใด
แม่น ฮะก็เริ่มขาย จน9 โลจนสิเข้า10 โลป่ะเอ้ย โพ9 โล 8
เจ้าโลแบบว่า
9 โล 8บ่เป็นหยังเดียวสิบอกนางแพงดอก
มันใจเนาะ
9 โล 8กายบ่เป็นหยังเดียวมันเอาขึ้นบ่ได้เดี๋ยวมันสิเหงา กะเท่ากับมันเอาใหม่นะ4 โล 8ป่ะ ไปเนาะบัดนี้ป้าเมากะสิเมื่อเนาะติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อยันมันสวย สิเอาไปมอบให้แม่ครัวอยู่วัด ที่ป้านี่มันเป็นของอันเคสของเท่าแพงนะ5 กิโลพี่น้อง5 กิโลแล้วก็ของสาวแพงนี่4 โล 8เนาะ4 โล 8เฮาติดใส่กันเลยมันสิได้อันอำนวยความสะดวกให้แม่กับน้องเนาะ ตักปลานะจังสิได้ง่ายเนี่ยเพราะว่าเฮาสิเอาลงไปวัดอันเดียวกันไปนั่งหิวไปใส่รถให้แน่นั่งเอารถอยู่ใส่บัตรนี่
เฮาสิเอาไปส่งเจ้าดอก
อีนางเอาไปส่งแม่น
เฮาสิไปส่งเจ้า
อีนางไปส่งอยู่อันเฮือนนางแพงเด้อ
แม่นเดี๋ยว
อันเท้าแพงถ่าอยู่หับก็บ่จัก แม่น รถอีนางก็บ่มีก้างป่าเอ้ย เอาไปพบไปพอกันอยู่เฮือนนางแพงเนาะ ป่า
อันขอบคุณเด้ออันเจ๊ผัดและเพิ่นผู้มาสนับสนุน อันจานคิดก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อให้ได้ซื้อปลานะอันอีกให้อันนั้น
โดย
<laughs> ได้อยู่ได้กินน้ำนี่แหละ
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเอื้อยผัดทั้งอิตาลีเนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
โดยสิซื้อไปเห็นน้ำข้าวปุ้นเลี้ยงคนอยู่วัด
โดย
โดยเดี๋ยวเงินสาวแพงเอามานำหลังเนาะ
ขอบอกขอบใจหลายๆ
โดยสิไปเลยเด้อป้าเด้อมันสิสวย
โดย
จานมาแต่ขายตลาดเลยพี่น้องอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ความกำลังสิไปผัดมาพอดีเนาะ น้ำหอบทีบ โทษผัดอันมาเอิดมาหาผัดบ่มีอันคนอยู่น้ำเมื่อหน้าของแนวว่าเห็นกายไป เมื่อหน้าผัดบ่เห็นโทษผัดบ่มีผู้หับโอ้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่ฮู้เพิ่นไปตลาด
ผู้ขาไปขายปลา
บ่เว้าอันแม่น่ะบ่ฮู้เพิ่นไปตลาด
โอ้ บ่ฮู้ยายไปตลาด
แม่นที่เจ้าน่ะฮู้อยู่
เว้ยเพิ่นไปตลาดแล้วแต่ว่าผู้ขาแต่ว่าหวยแม่สงสัยซุม
ไปส่งให้
เอื้อยสิมาเอา
เฮือนได้แพงเฮือนได้แพง
สงสัยเอื้อยเพิ่นสิมาเอาปลาได้นี่ว่ะ
เอาเพิ่มอีกอัน4 โล 8 ขีดเด้อ
โดย
ว่าสิเอา4 โลหักมันสิกระเทินติดไปเลย
ก็เลยสิเราเป็ดขีด
แม่น4 โล 8 ขีดเดียวให้นางแพงมาจ่ายเงินไปเลยได้
โดยข้างในผู้ขาก็สิเอาปลาลงก่อนประมาณ ปลายังประมาณขายได้ดีเติบอยู่ได้
ได้ขายจักโลมื้อนี่
ประมาณ10 กว่าโลก็ได้
โอ้สปอร์ตจะยิ้มแป้นๆเนาะ
มาเดี๋ยวนิดนึงสบายดีพ่อแม่พี่น้องขับไปเอาปลาลงก่อน
โดย
รอยยิ้ม
ปลา
โอเคพี่น้องมาหอดเฮือนแล้วเนาะ
ปลาก็มาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
สบายดีเด้อ FC สาวแพงบ่แพงก็เพิ่งไปเอาผักมาแต่นาพี่น้องสมทบกันอยู่นี่เนาะ
โดย โดย
แล้วก็สิลงไปหมอบ
โดย
ผักนี่พี่น้อง
ผักเนาะมีผักเสริม หมักถั่วสลัดเนาะสิเฮ็ดเตรียมเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้น
พี่น้องมักถั่ว
นี่ล่ะ
สลัด
แมน
อันนี้ถั่วสิเฮ็ดเหยื่อครับ
เหยื่อข้าวปุ้นเนาะ
ผ่านพี่น้อง
โดยเฮาก็สิไปมอบให้ทั้งแม่ครัว
โอ้ย
ข้าวโพดนี่ของน้องบ้า
คลิปมอบนะไปเบิ่งไป
โดย
ส่องบ่าวแพง
ไปเบิ่งไปชมอยู่ช่องบ่าวแพง
แม่น
อันนี้สุดอันคลิปนี่นะ ป้าเมาไปเอาปลาเนาะ ป้าเมาไปเอาปลาแล้วก็ เอามารวมกันอยู่เฮือนสาวแพงนี่แล้วก็สิเตรียมลงไปวัดเนาะก็ติดตามชมอยู่ช่องบ่าวแพง
โดย
แล้วก็ขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมจงมีสุขภาพแข็งแรง
โดย
กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อวิวตกขนาดเลย
ความเจ็บจะได้ความไข่จะมี
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนก็
โดย
ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะที่ว่า ซื้อปลาถวายวัดน้ำโมงให้
แมนของเอื้อยผาดเนาะแมน กับไอพรบ่
ไอพร
แมน
SA พี่น้องไอพรหาโลเนาะ
โดย เอื้อยผาดทั้งอิตาลี
แมน
สมทบกันในมือนี้เนาะ
ทบกันพี่น้อง
แล้วก็สิมีหยังอีกคือว่ามีน้ำซ่านะบ่
น้ำซ่า
ติดตามชมเนาะอยู่ช่องแม่น้องลิงลิงมื้อนี้แหละสิจัดหนักจัดเต็ม
แม่นพี่น้อง
สามสายมานำกันสายบุญเนาะ
สายบุญเนาะ
ไอพรใจดีอยู่ USA เอื้อยผัดอยู่อิตาลีเนาะ
โดย
หรือว่าสองสายบ่เพิ่นซอยทั้งแม่น้องลิงลิงบ่
โดยสองสาย
แม่นบ่ซะแพง แม่นเอื้อยผัดอยู่อิตาลีพี่น้อง
สองสายเนาะ
สองสายใหญ่
นี่ก็สีลงไปหมอบกะไปเบิ่งไปส้มอยู่คลิปบ่าวแพงเนาะ
โดยเอาแหละเนาะ
ขอขอบบุญขอบ
โดย
ขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุขคนเนาะ
โดย
สื่ออาหารเลี้ยงชาวบ้านนาโมงเนาะที่มาเฮ็ดวัดกะให้เพิ่นมีเหือมีแห้งได้กินของแซ่บๆกะได้บุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ กะขออวยไส้ให้พรเนาะทั้งเอื้อยพัดและกะไอพรเนาะที่อยู่ USA เอื้อยพัดกะอยู่อิตาลีกะขอให้เจ้าทั้งสองคนเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปทั้งครอบครัวของเจ้าเนาะ
สำบายดีสำบายดี
สบายดี
ติดตามชมต่ออยู่คลิปบ่แพงเนาะ
โดย